ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
ประวัติการนำความเชื่อองค์เทพพระแม่โพสพเข้ามาในประเทศไทย ความเชื่อเรื่องพระแม่โพสพซึ่งเป็นเทพีแห่งข้าว หรือเทพธิดาผู้ดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีรากฐานมาจากความเชื่อดั้งเดิมของสังคมเกษตรกรรม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุษาคเนย์ที่ผูกพันกับข้าว และธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง การสถาปนาในรัฐนาถกรรม ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก่อน และสมัยอยุธยา จุดเริ่มต้น ความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับแม่ข้าว น่าจะเป็นผีพื้นเมืองที่คอยดูแลพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าว การสถาปนาเป็นเทวี นักวิชาการหลายท่านชี้ว่า ความเชื่อเรื่องแม่ข้าวได้ถูกสถาปนาขึ้นเป็นเทวีข้าว หรือพระแม่โพสพ โดยรัฐนาฏกรรมในลุ่มน้ำเจ้าพระยา บริเวณภาคกลางของไทยในปัจจุบัน เพื่อยกฐานะความเชื่อพื้นเมืองให้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐ หลักฐานในช่วงแรก พบหลักฐานและร่องรอยความสืบเนื่องอยู่ในพิธีทานเทาะหรือเผาข้าว ซึ่งมีมาตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยา และสืบเนื่องมาถึงสมัยอยุธยา การปรากฏนาม ในราชสำนักอยุธยาตอนต้น มีการออกพระนามศักดิ์สิทธิ์ว่า พระไภสพหรือพระไภสพ พระไภสพ ซึ่งเดิมอาจเป็นบุรุษเพศ และปรากฏอยู่ในกฎหมายสำคัญ เช่น พระไอยการเบ็ดเสร็จในกฎหมายตราสามดวง ต่อมาในภายหลังพระนามพระไภสพได้ถูกเรียกเพี้ยน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในนาม แม่โพสพ สืบมาจนถึงปัจจุบัน สรุปช่วงเวลา แม้จะไม่มีการระบุปีที่ชัดเจน แต่ความเชื่อเรื่องพระไภสพแม่โพสพ ในฐานะเทวีข้าวของรัฐ มีการสถาปนาอย่างชัดเจน และมีหลักฐานปรากฏอยู่ในพิธีกรรมของราชสำนักและกฎหมายตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น เป็นอย่างน้อยโดยมีรากฐานมาจากความเชื่อเรื่องแม่ข้าวของชาวนามาตั้งแต่โบราณกาล สถานที่ที่คนไทยนิยมไปสักการะบูชา การบูชาพระแม่โพสพส่วนใหญ่จะเน้นไปที่พิธีกรรมในท้องถิ่น โดยเฉพาะในชุมชนชาวนา เช่น พิธีทำขวัญข้าว พิธีแรกนาขวัญ หรือการตั้งหิ้งบูชาในยุ้งฉางข้าวหรือในนา แต่ก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมไปสักการะบูชาพระแม่โพสพโดยเฉพาะ ดังนี้ 1. วัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี ความโดดเด่น เป็นวัดที่โด่งดังในเรื่องการสักการะบูชา ยันต์พระแม่โพสพ พิธีกรรม มีการทำพิธีเจิมมือ และเจิมโฉนดที่ดิน เพื่อขอพรให้ทำมาค้าขึ้น มีเงินทองใช้ไม่รู้หมด และให้ที่อยู่อาศัยเป็นมงคลตามความเชื่อของศิษยานุศิษย์ว่าเป็นการขอพรจากพระแม่โพสพให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ มีกินไม่รู้สิ้น สอง วัดโคสาบ้านท่าช้าง ประเพณีเจดีย์ข้าว จังหวัดเพชรบูรณ์ ความโดดเด่น เป็นศูนย์กลางของการสืบสานประเพณีเจดีย์ข้าวของชาวไทยหล่ม พิธีกรรม ประชาชนจะนำข้าวเปลือกมาสร้างเป็นเจดีย์ข้าวขนาดใหญ่ในช่วงประมาณเดือนธันวาคม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาพระแม่โพสพ แสดงความกตัญญูต่อข้าว และขอพรให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ในปีถัดไป สาม ศาลพระแม่โพสพ ศาลเจ้าแม่โพสพในชุมชนท้องถิ่น ความโดดเด่นในหลายพื้นที่ที่เป็นแหล่งเกษตรกรรม หรือแม้แต่ในกรุงเทพมหานคร เช่น ศาลเจ้าแม่โพสพ ที่ซอยลาดพร้าว 1 จะมีการตั้งศาลบูชาพระแม่โพสพ หรือเจ้าแม่โพสพ ในบริบทศาลเจ้าจีนบางแห่ง ลักษณะการบูชา ส่วนใหญ่จะมีการบูชาเพื่อขอพรในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ การทำมาค้าขาย และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เนื่องจากพระแม่โพสพเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งจากผลผลิตทางการเกษตร 4. สถานที่จัดงานพิธีที่เกี่ยวข้อง พิธีทำขวัญข้าว ในหลายจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูกข้าวสำคัญ เช่น พิจิตรมักมีการจัดประเพณีทำขวัญข้าว เป็นงานใหญ่ประจำปี เพื่อบูชาพระแม่โพสพาก่อนการเก็บเกี่ยว หรือหลังเก็บเกี่ยวเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวนา กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในวาระสำคัญ เช่น วันข้าว และชาวนาแห่งชาติ มักจะมีการจัดพิธีบวงสรวงแม่โพสพ ณ บริเวณกรมการข้าว จังหวัดนนทบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคล และรำลึกถึงความสำคัญของข้าว ผมหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจประวัติและความสำคัญของพระแม่โพสพในสังคมไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับพิธีกรรมบูชาพระแม่โพสพ หรือสถานที่อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องหรือไม่ครับ